สวัสดีครับ ครูจิตวิษณุนะครับ ประสบการณ์ในการใช้ไพ่ทำนายดวงมานะครับ ทั้งหมด สิบ ปีนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์สอนอย่างน้อย หก ปีนะครับ ในส่วนของไพ่ที่เป็นชุดเทพทั้งหมดนะครับผม นะครับ ในชุดนี้นะครับเป็นไพ่กาลีออราเคิลนะครับ ซึ่งจะเป็นไพ่ที่บรรยายถึงประวัติความเป็นมาของพระแม่กาลีนะครับ รวมถึงข้อธรรมะภาคปางต่างๆของพระองค์นะครับ ที่จะสามารถนำไปใช้ประยุกต์กับชีวิตได้ทั้งหมดนะครับ จุดเด่นของไพ่ชุดนี้นะครับ ก็คือภาพสวยนะครับ แล้วก็มีชื่อใต้ภาพนะครับ ซึ่งบอกให้รู้ถึงลักษณะโดดเด่นของพระแม่ในภาคปางต่างๆ รวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือใช้ง่ายแม่นยำ แล้วก็มีแนวทางแก้ไขที่ชัดเจนนะครับผม เราสามารถที่จะเรียนรู้ใน ภาคพิเศษเนี่ยครับ จริงๆต้องเรียกภาคพิเศษ เพราะว่าไพ่พระแม่กาลีเนี่ย พระแม่กาลีเป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับ ในภาคของผู้ที่ขจัดปัดเป่าอุปสรรคนะครับผม ในชุดนี้ก็จะสอนในส่วนของความหมายนะครับ ประวัติความเป็นมา แล้วก็การวางตำแหน่งไพ่นะครับ ห้าใบ สามใบ รวมถึงภาคพยากรณ์นะครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับ ให้ทุกคนได้เรียนรู้ไพ่ชุดมหากาลีอย่างมีความสุขนะครับ พบกับอาจารย์ได้ที่สยามดวง อะคาเดมี่นะครับผม